ยังไงนะลงจอดกดตัว F เหรอ
อ่าไปใกล้ๆใกล้ๆพอใกล้ๆพื้นก็กด
อืมเอฟค้าง
F ค้างอ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้ดู
กด F ค้าง <laughs> โอเคพี่โอเค
ไม่ใช่โลโก้นะพี่
มันจะจอดเลยใช่ไหมโกแบบเราแบบไม่ต้องเอาลงใช่ปะแบบไม่
อ่ามันจะจอดเอง
ใช่ใช่
ต้องคุมเครื่องลงไปใช่ไหมเฮ้ยดีว่ะเพิ่งรู้ระบบนี้
ใช่ บอยก็รู้ใช่ไหมเมื่อวานนี้
ฮะ
แบบพี่เตียแกก็บอกอยู่มันจอดได้อัตโนมัติเออ
เออ ใช่ ใช่ใช่ใช่ฮะ
อ๋ออ๋อคือเรากดตัว F เฮ้ยด้านหน้ามันเป็นค่ายทหารนี่หว่ากูอยากได้เครื่องบินกูอยากได้เครื่องบิน
อ่าพี่เดียพี่เชิญมาหน่อย
อ่าโก้เชิญ
อันนี้คือเรากด
เออ ใคร
F เลยใช่ไหมพี่
อ่าใช่ใช่อ่ะกดแบบเนี้ยกดแบบเนี้ยเออ
เฮ้ยพี่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอ้า
ว่าแล้วว่าแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยโอ้
พี่เตียพี่ทำไมพี่ไม่นัดกับผมก่อนผมไปชวนในบอยอยู่
โอ้
เอา
โอ
เอากูก็แตก้
โอ้พี่ทำไมพี่ทำกับน้องอย่างเงี้ยน้องเสียใจเอาว่ะน้องเสียใจเอา
เออ กูว่าเลย
โอ้ย
ว่ะ
เดี๋ยว
ใช
เกือบจะหลอกไอ้อ้วนได้แล้ว
่ ใช่
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนกูก็ว่าทำไมประโยคมันคุณกด F ค้างกูว่าแล้วกูคิดในใจเลยใช่แน่ๆเลย
ไอ้เหี้ย พวกคุณทำไมทำอย่างเงี้ยแย่ง
เอ้ย
มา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 
เลย
พี่เดีย
มามา
แย่จังเลย่
พี รีบเกิน
อะไร
โอ้
ก็มันใกล้แล้ว
ฮัลโหลไอ้โก้
ใกล้แล้วไปกูไปก่อนละ
ไอ้เหี้ย แม่งโดดปุ๊บแม่งติดพื้นเลยไอ้เหี้ยโคตร
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
เหี้ย
ไอ้โก
โอ้ตายเล้ย
ช่วยกูมา
เดี๋ยว
เสียละเสียละเสียละ
อันนี้คือเราจะทำอะไรเนี่ยครับพี่
เอามาลงเครื่องบินพี่เดี๋ยวเผื่อมีนะจะขับไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ใช่พี่
เออ
มาเดี๋ยวผมกำลังขับไปผมกำลังขับรถคันใหญ่ไปอยู่เลยพี่
มามามาเข้ามามามา
เฮ้ยทำไมมัน
ครับ
ใช่ไอ้โก้มันยิงกู
ตำรวจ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 
ไอ้โก้มันยิงกู
ตำรวจ
โก้มึงจะเอาเหรอมึงเห็นว่ากูขี่ไปอยู่
ตำรวจตำรวจ
มึงเห็นว่ากูขี่ไปอยู่โก้มึงเห็นนี่ป่ะ
ตำรวจ ตำรวจตำรวจตำรวจอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
มึงเห็นนี่ป่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มึงรอดได้ไงวะโก้มึงรอดได้ไงวะ
อะไรครับ
อย่า นี่มึงเห็นนี่เปล่าโก้
เอ้าทำไม
ไปเหี้ยโก้แม่งยิง
มันนั่ง
ยิง
กู
ไม่ได้ไม่ได้ยิงไม่ได้
ไอ้โก้มันยิงกู
มันยิงไม่ได้ยิงไม่ได้เห็นไหมไม่ตายเห็นไหม
อ๋อโอเค
ยิงไม่ได้อะ
เฮ้ยเครื่องบินโก้มาข้าเป็นนักบินนะเว้ยไอ้โก้มึงเลิกยิงกูสัก2 นาทีได้ป่ะฮัลโหล มึงเลิกยิงกูได้ป่ะ
กูอัดอั้นกูอยากยิงคนนี่ฮะ
ใช่เดี๋ยวมึงเจอเครื่องบินกูแต่
มา ฮัลโหลมาละมาละ
โอเค
อะไรอะ
น่าขับคันนี้ได้ปะเนี่ยนะคันเนี้ย
เฮ้ย AC โอ้ผมขับได้พี่ผมขับได้
ไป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 
มา ผมคือนักบิน
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมมีเฮ้ยผมมีความดีจะบอกแล้วมัน
ไป เข้า เข้า
ว่า
มี
B29 นี่หว่า
เครื่องไม่ใช่เนี่ยมันมีเครื่องบินเอ้ยไม่ใช่ดิมันมีเครื่องบินหลังเอ้ยลำหนึ่งมันมีอาวุธติดเป็น missile อะมาอยู่ตึกโรงพยาบาลอะทำได้นะ
เฮ้ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โหดอะ โอเคครับพี่ผมออกกดตัว F ขึ้นนะเฮ้ย B29 อ่ะทุกคนมาแล้วใช่ B29 ป่าวะไม่มั่นใจ เย
เกิดอะไร
้
อ่าขับก่อน
มันเปลี่ยนกันขับยังไงอ่ะพี่
เอ้า
ก็ลงมานั่งก่อนนะ
กู
มาลงก่อนนะเฮ้ยกูจะได้ขับแล้ว
ไอ้
ดู เย้ไอ้โก้มึงใจเย็นดิ ม
อะไรกันเนี่ย
ป่าป่า
า <laughs> ตอนนี้
ป่าเครื่องบินให้ป่าเครื่องบินให้
<laughs> มึงป่ามึงเจาะรูฮัลโหล
เอ่อ
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วทุกคนเตรียมพร้อมนะครับ
โก้ไปรอสนามบินล่างก็ได้เดี๋ยวขับไปสนามบินล่าง
อ้าวพี่ผมขึ้นมาด้วยแล้วอ่ะ
โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมุมมองบุคคลที่หนึ่ง
ฮะ
ผมขึ้นมาได้แล้วอ่ะ
ขึ้นไปไหนไหน
ขึ้นในเครื่องเนี่ยครับพี่โก้อยู่กับเราใน
ผมขึ้นเครื่องบินมาได้เลยพี่
เอา
เครื่อง
ก็บินไปสนามบินล่างไงไอ
อ๋อ
LSIA เดี๋ยว mark ให้
เฮ้ยพี่ทำไมมันช้าจังอ่ะมันต้องกดปุ่มไหนอะครับพี่
อ่าก็ ไม่ก็ขึ้นดีเอ้า
มันเมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้มันปกติของมันอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่มันไม่ใช่เจ็ตใช่ไหม
ใช่เครื่องใช่เครื่องมันใหญ่เครื่องมันใหญ่
อ๋อ
อ๋อแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะทุกคนกลับลำก่อนกลับลำก่อน <laughs> ใช่ทำแบบนี้ในชีวิตจริงตายห่าตายห่า
ไปหาไอ้เหี้ยกูว่า
ใส่กันคนอื่นที่มาด้านหลังตายห่ากูบอกเลย
ดูดิ บินย้อนสอนด้วย
เอ้ยปีกโดนไหมเนี่ยปีก
เอ้ยปีก
เฮ้ย
กู กด
ไม่ไม่ไม่
ทำอะไรกันนะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไม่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  เมื่อกี้เป็นแค่การแสดงครับพี่ผมแค่จะเทสเฉยๆว่าปีกเราปกติไหมเออ
เอ้ย เอ้ยอยู่ไหนเอ้ยอยู่ไหนเอ้ยเดี๋ยวผมขับเครื่องบินไปหาเว้ย
โอเคโอเคบอยมาเลยมาอยู่สนามบินว่างอ่ะ
อยู่ไหนกันวะ
ใช่ไหมพี่มันคือสนามบินว่างใช่ไหมครับ
ไหนวะ
ไม่ไม่อยู่สนามบินค่ายทหาร
ใช่ใช่
สายบน
อ๋อ
ใช่
สายกลางอ่ะสายกลาง
นี
พี่แล้วมันจะไม่ติดดาวเหรอ
่
เอ้ยมันเอ้ยไอ้โก้ยิงได้ป่ะกด
เฮ้ย
E ดูดิ
เอ้ยอย่ายิงผมเว้ย
ได้พี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีการ
ไหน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 
กด E เอ้ย
ไอ้โก้
ไหนวะไหนวะ
ยิงยิง
ไอ้โก้
ไหนไหนพี่ผมไม่เห็น
เฮ้ยไอ้โก้เอ้ย
อยู่ไหนวะ
กด E อ่ะแล้วก็มันจะมีปุ่มซ้ายบนมักบอก
เอ้ยมี
ผมไม่เห็นไอ้บอย
ไอ้บอยมันขับเร็วมากไอ้บอยมันขับเร็วมากมาเอ้ย
โอ้ ดูดิ
เอ้ยเย่เย่เย่ติดดาวติดดาวติดดาว
เอาแล้วพี่
เฮ้ยมันยิงไงนะ
เอ้ยไอ้บอยมันยิงมาไอ้บอยมันยิงมา
ไปไหนไหนไหน
ไม่ไม่ไม่กูหยอกกูหยอกกูหยอกเอ้ย
ไป
ไอ้บอยมันยิงมา ทุกคนนี่คือเสียงจากกัปตันตอนนี้รู้สึกเหมือนไฮด้ากำลังจะเปิดศึกกับเราไฮด้ากำลังจะเปิดศึกกับเราผมจะเบี่ยง
เออ
เออ
ทางไปเพราะคุณมีมุมยิง
กูหาไม่เจอ
เออเฮ้ย
เฮ้ยมันยิงไงวะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันคลิกซ้ายไหมพี่
ผมออกไม่ได้พี่มันออกไง
กด F กด
ขออนุญาต
F กด F
เดี๋ยวนะพี่
ผม
พี่
ไฮด้ามันใช่ ผมต้องบินต่ำแล้วไฮด้ามันจะยิงเราไฮด้ามันจะยิงเรา
เอ้ ย
ไม่ต้องยิงนะโหลเครื่องบินกูตกไอ้สัสไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมีเครื่องบินตกมีเครื่องบินตกไอ้เหี้ยใครยิงอ่ะใครยิงอ่ะอุ้ยเหี้ยEXP ขึ้นด้วยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาปะเดี๋ยวผมยิงเดี๋ยวผมขับไฮด้า
Nobody collect detail
ยิงฮอให้เอาไหมเดี๋ยวเราเปิดศึก
เอา
เดี๋ยวเรา
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเราเปิดศึกกับรัฐเดี๋ยวว่ากับรัฐบาลดีกว่ามา
จัดไปก่อเกียนไร้ก่อเกียนไร้เอาไว้เอาไว้
เอ อ เออเดี๋ยว
เฮ้ย
ออกไปเอาเครื่องบินก่อน
ได้ได้ได้
กูเป็นหัวไอ้ฮะ
โก้โก้
อ่า
ยิงจู่โจมเลย
ยิงไม่ถึงไอ้เหี้ย
เชี่ยเศร้าอ่ะ
เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวต้องให้อ้นยิงภาคพื้นดินเนี่ย
ได้ได้ได้
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมไล่เคลียร์บนฟ้าเอง
จะไป มา AC 130 ล็อกฮีทพร้อมปฏิบัติการเนาะครับ
ไปเลย
มาบินเข้าเมือง
เล่นแน่น
สวย AC
เดี๋ยวขอ
130ว่ะ
เดี๋ยวขอไปเอาฮอก่อนไอ้เหี้ยเอ้ยไปเอาเครื่องบินเจ็ตก่อน
หอตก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 
ยิงไม่ได้
สวย ทำเอา นี่ไงโกโก้ยิงไปแล้วพี่
เออ
เออระวัง
ทำ
โอเคโอเค
นะพี่ระวังนะระวัง
ดีมากพลทหารโกโก้เราจะดิ่งพัสสุธาลงไปหาประชาชนแล้วก็แจกจ่าย
โอเค
เฮ้ย
เออ
เม็ดกระสุน พร้อมนะพร้อมนะเราจะดิ่งไปหา
เดี๋ยว
เฮ้ย
ประชาชนแล้ว
ว่ะ
ไลติ้งมิเซียว
พร้อมนะพร้อมนะ
เออ
เอาเว้ยโก้กระหน่ำเว้ยเต็มที่เต็มที่เอาเว้ยเอาเว้ยกูบินมา
เหี้ย
เอามัน
แล้ว
แม่ง
ยิงไม่ได้
เหี้ยแม่งจ่า
โอ้ย
ยิงไม่ได้
ไอ้เชี่ยมันยิงไม่ได้เหรอ
เหี้ยแม่ง
ยิงไม่ได้
จ่าข้างไอ้เหี้ย
จากข้าง
อ๋อมันมุมไม่ถึงเฉย
นี่ไง อ๋อเดี๋ยวเปิดมุมให้เอาเลยโก้เต็มที่
เห็นวะ
กาดเลยกาดเลยกาดเลย
การว่า
นี่ก่อเกียนไว้ก่อเกียนไว้ฮะ เย้ อย่างนั้นแหละโก้เอาให้5 ดาวเอาให้5 ดาวมันทำอะไรเราไม่ได้เว้ยมันอยู่ที่สูง
เออ
เอาไว้โก้
ไอ้เหี้ยยิงไม่ถึงไง โอ้โอ้กูมึนหัวแล้วเกิน
ตัวแตก <laughs> เรียบร้อย
เฮ้ย ออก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 
เออ
ไอ้เชี่ยเฮ้ย
กูออก
เออ
บอกฮีทบอกฮีทชิบหาย
กูออกไม่ไหว
กลัว สว่างเครื่องสว่างเครื่องเอาเกมเคสไอ้สัส มาบอยจะไม่มีแค่นายคนเดียวที่บินอยู่บนฟากฟ้าเราเข้ามาแล้วเพื่อน
ได้ เอาละขอบคุณมากพลทหารเจอกัน
มาแล้วมาแล้ว
เลยเอ้าไอ้เหี้ยโอ้โหกูยิงไม่ได้เหรอวะ
พลทหารกำลังจอย
ก็ขับขึ้นมาเขายิงได้ปะ
อ่าพี่
แช่ โอ้ยแช่แม่งกูมาเกิด
ตรงแล้ว
เออ
นอกสนามบินเลยเมื่อกี้โคไพลอตหลุดนะฮะเครื่องตกตายห่าทั้งลำ <laughs> เฮ้ยมอไซค์มาไอชิบหายละ
ลอง รถน้ำมัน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 
เฮ้ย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 
เออ
ไอ้พี่ที่ผ่านแล้วไง
เอาบอยไม่นะเกิดอะไรขึ้นกับบอย
ไอ้บอยมันมาใกล้ถังน้ำมันแล้ว
เหี้ย
เออ
น้ำมันพอดีแล้วกูยิงแตกเลย
ไอ้เหี้ยโก้ฆ่ากู้
ไอ้โก โก้เลยมึงทำงั้นนะทำไมนายทำงั้นนะโก้
ไอ้โก้ฆ่ากู
เออเดี๋ยวไปรับอ่ะไปรับอ่ะลืม
อ่า
โก้ค่าแอร์สไตล์ได้ไง
ไอ้เหี้ยแอร์สไตล์แม่งตายห่าเลย
บอยอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวเอาเฮลิคอปเตอร์ไปรับอ่ะได้แล้วกูได้ลำหนึ่งแล้วเพื่อนไหนไหนไหนอยู่ไหนกันทุกคนอยู่ไหนกัน
แบบล่างครับแบบล่าง
ตรง
แบบล่างใช่ไหมครับพี่เดี๋ยวผมเปิดดูแป๊บ
สนามบินล่าง
อยู่ไหนกันวะ
อ่ะพี่ไอ้ไฮด้า
เฮ้ย
ไฮด้ากูลำไหนวันเนี้ยมีสองลำอ่ะ
ชิบหายแล้วบอยลำไหนก็ได้เพื่อน
เอา ซื้อมาสองลำเหรอ
แช่โหดเกิน
ไม่รู้พี่ อ่ะพี่ อ่ะพี่
แบบล่างเหรอโอ้โห
อ่ะตรงมาตรงมาล่างตรงมาล่าง
เจอละ เจอละเจอละเราเห็นตำแหน่งพวกคุณนะตำแหน่งที่กำลังขยับอยู่นั่นแน่นอน กำลังไปกำลังไป เงี้ย ไอ้แค่มุมมองบุคคลที่หนึ่งโคตรเท่อะ
ไอ้เชี่ยเอ้ยไม่งห้าดาวไอ้สัส
ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ดาวอยู่
มหาโจร
ผม แค่ว่าโจร
อ่า บอยสปอนไฮด้าก็ได้มันน่าจะเกิดแถวเนี้ยสนามบิน
อ่ะพี่ อ่ะสปอร์พี่อยู่ตรงนู้นเลยตรงนู้นเลย
เก็บล้อด้วยเก็บล้อด้วย
ซ้ายขวา ตรงไหนอะ
เอาไว้บอยเอาไว้เปิดฉากไว้บอยเปิด
Airstrike
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ฉากไว้
ไอ้ตก
airstrike
ไอ้จะไอ้กูตก
airstrike airstrike
แอ
airstrike พี่
แอร์ไซไม่ใช่คามิคาเซ่นะเว้ยเออ
เฮ้ย เฮ้ยบอยในพุ่งชนแบบหัวดิ่งไงเหรออู้ นี่เป็นการบินแบบใหม่งั้นหรือ
เออ เฮ้ยว่าไง
โอ้
ว่าไงวันหนึ่งวันสองด้วย
วอสองมาช่วยมั้งโอ้ยเชี่ยแม่งโคตรเวียนหัวเลย
อะไร
ว้ายเชี่ยเครื่องจะตกไอ้เหี้ยขับโคตรยากเลยไฮด้าแม่งขับยากจัดอ่ะมันขับโหมดฮอยังไงอ่ะบอยแบบขับโหมดเฮลิคอปเตอร์อ่ะไฮด้า
ใช่ ไอ้ตะไ
อ่าไม่อันนั้นขโมยมาใช่ปะ
ใช่พี่
ไม่ถ้าขโมยมันเป็นเลเซอร์เว้ยมันบินแบบไฮด้าไม่ได้อะ
อ๋อ พี่เหี้ยเศร้าจัง มา
จะไปเอาปะล่ะไฮด้าพี่อะ
เอ้ยก็ดีนะครับพี่อันนี้แม่งขับโคตรยากเลย
ว่าลงลงมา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 
ได้ครับพี่ก่อนลงเอ๊ะ ว้า
เดี๋ยวกูนี่กู
ย เฮียขับพี่คาเซ่ เฮ้ยโอ้ยเฮียเงินรถด้วยอ้าว
เฮ้ยบอกฮอเลยบอกฮอเลยล็อกเป้าฮอละล็อกเป้าฮอละยิงละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แตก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 
สวยบอยสวยสวยสวย
สวยสวย
เออรับเกินรับ
โก้มารับหน่อยเอาไอ้เหี้ยกูตกตึกใช่ไหม
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูก็นึกว่ามันต่ำๆไอ้เหี้ยกูก็โดดซะเต็มแรงเลยกูอยู่นี่กูอยู่นี่
ไหนไหน
เฮ้ยนี่
ตอน
นี่นี่นี่
เฮ้ยตอน เฮ้ยตอนนี้ฮอพังหมดแล้วฮัลโหล
ยีด สวยสวยทำได้ดีมากบอย
เอาเลยตามแล้วครับกำลังย้ายจุดครับตามมาครับ
ย้ายจุดย้ายจุดแปล ให้ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับ
เอาเร็วเลยเอาเร็วเลยเดี๋ยวผมคุ้มกันทางนี้ให้อากาศให้ไปเลย
ขอบใจมากบอยขอบใจมาก ไอ้โหแค่
เออไปไป
เดี๋ยว
รถหุ้มเกาะมาโคตรเจ๋ง เอาไว้โก้กระนำกระนำ
แต่รถแม่งดูไม่มีท่าจะพังเลยนะพี่รถทุกอย่างเลย
ไอ้แค่มึงเคยดูหนังซอมบี้
ถึกมากครับ
เออ
เปล่าโก้ ไอ้ที่แบบ
ไม่แน่ใจอ่ะแต่คือแบบรถแม่งไม่มีทีท่าจะพังเลย
โอ้โหเชี่ยแม่ง
ไอ้เหี้ยเครื่องดับไอ้สัตว์
เกาะโคตรแน่น
แต่
เอ้ย
เอาบอยไม่นะเราสูญเสีย
ต้นหัวควยเลยไอ้เหี้ย
airstrike ไปแล้ว
แค่สไปโดนสไปซะแล้ว
ไม่ใช่เว้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยแต่ฟังนะตอนที่กูจะเครื่องขึ้นใช่ปะไอ้เหี้ยเครื่องกูมันไปชนกับรถตำรวจเว้ยแล้วเครื่องมันแล้วคือเครื่องควันขึ้นในตอนนั้นเลยไอ้เหี้ย
ฮะ โอ้ จบแล้วบอยพี่ครับมัน
เนี่ย
เอ้ย
มีรถถังไหมครับพี่
เหี้ยเลย
แบบ
มี
ผมเอารถถังดีกว่าให้บอยเป็น
รถ
เฮ้ย
airstrike กันใช่
ถังใช่ไหม
ให้เสียบอยจัด
พี่
โอเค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 
ได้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 
อะ ลงแป๊บลงแป๊บ
เอ้ยเอาโก้โก้
คุมกัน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 
คุ้มกันคุ้มกัน VIP โก้คุ้มกัน
ผม
VIP เร็วคุ้มกัน VIP
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
VIP VIP คุ้มกันคุ้มกัน
อ่า
เอาไอ้เหี้ยเจอหัวทำไมไม่โดนวะ
เฮ้ย
เอาอ่ะ กูแตก คุ้มกัน VIP คุ้มกัน
เกิน
VIP โก้คุ้มกัน VIP
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
โอ้ยเชี่ยโก้มึงปืนอะไรวะน่ะ
ปืนไอ้นี่ทอมสันทอมสัน
เอา
ตีไอ้โก้ทำไมมันยิงทำไมกูยิงฮอไม่แตกวะเพื่อน
โอ้
มัน
มันถึกอยู่
โหกูตาย
ไอ้โก
เอา
้
ไอ้มันไปแล้วอ่ะ
ผม
เศร้า
มาขึ้น
เอา
จัง
ฮอมาขึ้นมาขึ้นฮอมาต้องไปกู้คืนมา
เยอะ
โอเคครับพี่
แบบนะเออ
อุ้ยจะตาย ไปคุ้มกัน VIP
แตนบาย
โอเคโอเค
VIP อะชีวิตกูยังคุ้มกันตัวเองไม่ได้เลย
<laughs> โก้เอาหน้า มาบอยเดี๋ยวไปรับ
ไปรับ เดี๋ยวไปรับครับเดี๋ยวไปรับ
เอ้ยพี่เราขาด VIP คนนึงโก้โก้โก้ VIP VIP
ก็อยู่ไหนวะ
กำลังไปกำลังไป
VIP VIP อยู่นั่นแหละโก้พวกกูกำลังไปพวกกูกำลังไปกูกำลังไป
เอ้า
ไปพี่ก็ยิงได้แป๊บหันให้พี่หน่อย
กู ได้ครับพี่
พี่มุมขวาพี่มุมขวาพี่มุมขวา
เฮ้ย เฮ้ยอย่าตัดผมอย่าตัดผมอย่าตัดผม
ไอ้โก้เอ้าโก้
เอาเอา เอา
โก้ยิงข้าทำไม
เอา
โก้
เอาเลย
นักบินตาย
อย่าตัดผมอย่าตัดผม
นักบินตายเหี้ยนักบินตายพวก
ว่าไปรอด
เย้
คุณสู้ๆนะครับนักบินตายเหี้ย
เพื่อ
standby แล้วอ่ะ
สวยสวยสวย กาด
กูพร้อมแล้วกูพร้อมแล้ว
มันปรับเป็นโหมดบอมยังไงอะครับพี่
ฮะอ๋อกดแท็บมั้ง
มันปรับโอ้อ๋อกดแท็บเหรอเอ้ยนี่ไงได้ปะ missile โคตรเจ๋งอันนี้ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ฝั่งเราใช่ไหมพี่อ๋อของเราของเรา มาพร้อม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอด
เชียเจ็ตกูมีควันขึ้นเลยว่ะ
เอาเชี่ยแล้วไง
เย็ดบอยแม่งขับโคตรเจ๋งอ่ะ
ใช่ปะเฮ้ยอันนี้กูขับแบบพบกันเลยนะเว้ยเมฟอีกอะ
เย็ดเอาว่ะ
ขอบกัน
Top Gun เฮ้ยกูไม่เคยดูเหรอเอ้ยไม่เท่มันอยู่ไรนาวนี่
แบบเรียก รถครับ
อาจจะมีกินไฟ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวังมันขับเป็นโหมดซิ่งยังไงอ่ะบอย
แฟนไป
มันขับโหมด
ก็ดี
อ่า
ซิ่งไง
ก็ดี
กดดีกดดีกดดี
อ๋ออีใช่ปะ เย็ดโอ้ยเครื่องกู
ใช่
ไอ้
แต่ อด เอ่อ
บอยมันเป็นอุบัติเหตุว่ะเพื่อน
ทำไมเป็นงั้นทำไมระเบิดอ่ะ
ไม่
เอาไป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 
คือเมื่อกี้ข้ากำลังแบบกำลังกด E ใช่ไหมกูว่าหน้าข้ามันทิ่มอยู่อ่ะแล้วข้ากด E ไปแล้วบอยมาเหินมาพอดีมันได้ชนกันอ่ะ
เย้
ไอ้ยังอุบัติเหตุบอยกูขอโทษ
ท็ อปกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ท็อปกันมาเวลลิก
เอ้ยโก้เมื่อกี้ข้อผิดพลาดเว้ย Top Gun มันก็ต้องบินแบบอย่างนั้นเลย
โอ้โห
เออไป standby พร้อมละไปเลย
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลย
ลุยครับ
ในเมืองแม่งเป็นทะเลเพลิงอ่ะเป็นของจริง
ไปไหนดีอะเราเคลื่อนไปค่ายทหารดีป่ะ
จัดไปพี่
ได้ได้
เอ
เคลื่อนไปค่ายทหาร
ได้
อ
เลยครับ ไปก่อเกียนไว้เฮ้ยโก้ข้าขอยิงปืนกลได้ไหมอะโก้มายิงบอมได้ปะ
เคลื่อนไปค่ายทหารนะ
มันเปลี่ยนไง
อ่า ไม่
เปลี่ยนไม่ได้เหรอ
ถ้าอยากขี่ปืนหลักมาขับ
เอ้า
มาขับคนหนึ่งมาขับคนหนึ่ง
พี่ไม่มันต้องขับยังไงอะแบบอย่างนี้เหรอ
ก็ลองเลยลองเลยลอง
อ๋อคือพี่จะให้ผมขับเหรอพี่
ไม่ถ้าคนขับมันจะคุมปืนใหญ่ไง
ใช่ใช่
อ๋อ เย็ดสุดเราจะไปไหนอะพี่
อุ้ย เชี่ยเครื่องกูแหลก
เอ้ย
ตาม mark ก็เห็น GPS ป่ะ
เห็นครับพี่จะไป
อ่า
โอเคตาม mark เลย
ใส่เย็ดโดเหี้ยโคตรเท่มีไฮด้าบินประกบอยู่ด้านบนโอ้ยเหี้ยเท่ชิบหาย
เท่มากเลย
มหาโจรนี่แค่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย นายพลนายพลนายพลกับสีแดงข้างไอ้แบบ
ในพลเกษียณข้างไอ้เหี้ยโคตรชอบเลย
อะไรนะ110 เจ็ดตี สิบตีฟูชิสิงด้วย
110 ตี เดี๋ยวไม่ใช่โก้หมื่นตำรวจโทหมื่นตำรวจโท
อะไรอ่ะ
ข้าคือหมื่นตำรวจโทโก้ เอ้ยโอ้เชี่ยแม่งไอ้เหี้ยรถถังแม่งดูไม่มีท่าทีจะพังไงวะโก้
ปีนาสันตโล
เฮ้ยเหี้ยชิบหายอ่ะความชิบหายมา
ไปหุ้มเกาะ
โห
เยือนอ่ะกูบอกเลย โอ้โหเชี่ย เชี่ยโก้มึงสัมผัสได้ว่าเครื่องกูเริ่มแม็กแล้ว
<laughs>
จริงกูเริ่มแหลก
เฮ้ยเชี่ย
สักพักหลุด
สักพักคนขับหลุดอีกรอบ ตั้งด่านเนาะตั้งด่านแล้วไอพวกตำรวจชอบยัดข้อหามอไซค์มึงไปให้หมดเลย
หยิบก่อน
เอาเลยเอาเลยสวยงามบอย
เอ้ยโคตรเท่เหี้ย
โคตรเท่อะเมื่อกี้โคตรเท่อะเฮ้ย
โคตรส่วนตัว
นี่
เออ
มันจะมาตั้งค่าปรับกับรถถังได้ไง
อ่า
เอ้ย ตอนนี้ตอนนี้ข้าเห็นฮอละนะข้าจัดการให้
จัดไปบอยขอบใจมากเอ้ย
จัดไปครับ โอ้โหโคตรเท
โอ้ยเหี้ยโคตรเท่อุ้ยเจอเท่ชิบหายอ่ะ
่
เดินไปหา
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้
เฮ้ยบอยไอ้บอยระวัง
แอร์สไปกูตายหาย
airstrike กูไปแล้ว
ไปรับครับไปรับไปรับไปรับ
บอยอยู่ไหนอ่ะ
เอ้ยเกิด
นี่ค่ะ
หลัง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 
หยุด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 รถถังก่อนเราจะทิ้งเพื่อนร่วมรบไม่ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้หยุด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 เหี้ยข้านะ
มาแล้วบอย โก้หยุดยิงหยุดยิงก่อนหยุดยิงก่อนโก้
ยิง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 
ceasefire ceasefire โก้
อ่าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
คุณกำลังยิงสะเทือนบอยมาเร็วมาเร็ว
ขึ้นมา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 
บอยขึ้นเพื่อน
อะไรขึ้น
เอาแล้วเอาแล้วโก้เอาเลยเอาเลย
ไป
กูซับต่อ
เปิดฉากต่อเปิดฉากต่อยิงต่อไปยิงต่อไปเอ้ยเอ้ย โอ้ยไอ้เชี่ยมึงเห็นรถเมื่อกี้ป่ะไอ้เหี้ยชนปุ๊บแม่งคนแม่งลอยไปไอ้เหี้ย เหี้ยเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าให้คนบ้าขับรถถังไอ้สัส
นะครับ
อุ้ยอุ้ยว่าจะถึงค่ายทหารในอีกไม่กี่ไม้
อ่านี่ของผมแล้ว
ไม่เชื่อได้ตังค์แล้ว
สามไม้อะโคตรนานอะกูว่า
โอ้ ชิบหายแล้วเอ้ยเอ้ยทุกคน
ว่า
อ่ะ
นะ
เครื่องบินเพกาซัสกูจอดข้างหลังนู้นน่ะไอ้เหี้ยตรงท่าเรือ
เอ้า
จอดจอด
จอดจอดจอด
โอนไปเลยโอนไป mark เลยแล้วบอยลงมาบอยลงมา
เออโอเค ใช่
โอเคโอเค
เฮ้ยเอา
เออเชี่ยเหี้ยโกงเห็นว่าเมื่อกี้เราดิฟ
พี่เดียพี่ผมว่าเราฆ่าตัวตายก่อนปะ
ให้ผมคุ้มกันไหมผมคุ้มกันไหม
เออไป
โอ้ยเฮียกูจิ้ว
อ่า
เอ้ยชิบหายบอยกูขอโทษมัน
เอาอะไรไปคุ้มกันวะ
ตาย
โดนเหรอมันโดนเหรอ
อย่ายิงฮออย่ายิงฮอพี่
เอ้ยโก้กูคิดเองว่ารถถังเรามันแปลกๆอ่ะมันมีควันอยู่ด้านหลังอ่ะมันปกติป่าวะ
เริ่มละเริ่มละเริ่มละ
ปกติป่าวะ
ชิบหายดีครับเลยนะ
ไม่ปกติแล้ว
เสียงติ๊ดๆมันเป็นการบ่งบอกว่ารถถังเราแบบอยู่ในสภาพที่ดีมากมึงคิดไปเองมึงคิดไปเอง
อีเอฟังกูนะฟังกูนะยิงไอ้เหี้ยนะจะระเบิดอะไรนะ
ไม่บอยจิตปรุงแต่งเพื่อนรถถังเรายังดีอยู่เพราะมึงจิตปรุงแต่งเว้ย
ปรุงแต่ง เฮ้ยมันเริ่มดังเลยแล้วอ้นกลัวไม่น่ารอดว่ะ
รถถังเรายังดี เฮ้ยโก้
ว่าเรามาสุดได้แค่นี้แหละ
ไม่ มึงต้องศรัทธาในรถถังเรามึงต้องศรัทธาในบิ๊กเบสโก้ศรัทธาในบิ๊กเบส
มึงจะสัมภา ไหว้พระไม่ช่วยให้เครื่องหายพังเว้ย
ไม่โก้ศรัทธาในรถถังศรัทธาในรถถังโก้ เฮ้ยโก้กูว่ามันเริ่มไม่ดีจริงว่ะ กูได้ยินเสียงมันดังติ๊ดมากกว่าเดิมแล้วว่ะเพื่อน
ชิบหาย เฮ้ยบอยบอยแม่งใช้สุด
stand by
เออ stand by stand by บอยเพื่อน
แล้ว
เอาละความละ
เราต้องการ support เราเหลืออีกต้อง 1.5 ไมล์กว่าจะถึงตำแหน่งเพื่อนแต่ตอนนี้รถถังเราจะยับแล้วบอย
มาเดี๋ยว
อ่า
air support กำลังไปสองคัน
ใช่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 
จัดไปจัดไปตำรวจพวกนี้มันตั้งด่านจะเก็บค่าปรับจากรถถังให้ได้ไปเพื่อนแม่งเอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่ค่าปรับนะไม่เก็บค่าหัวพวกมึง
เฮ้ยอะไรกัน
คือไม่ค่าหัวกูเท่าไหร่เลยวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่จบละ ไปโก้เราอย่าให้มันมาหยุดยั้งเราเราจะแว้นโก้เข้าใจไหมเราจะแว้นเราจะแว้น
อุ้ยแหลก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 
เจ้าโก้รถถังทรงเช้งเราจะไปไม่รอดแล้วว่ะกูว่านะ
ว่าสมัยได้เวลาหลีดตัว
เชื่อดูควันอีโก้มันใครย่างบาร์บีคิวด้านหลังไงเหี้ย
ไม่ไหวบอกเดี๋ยวขึ้นฮอได้ขึ้นฮอ
โอเคครับพี่เอ้ยเราเหลืออยู่ครึ่งทางแล้วโก้เนี่ย
เฮ้ยจะไหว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 
อีกไม่ถึงไม้โก้อีกไม่ถึงไม้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตอนนี้กูพร้อมดิ่งละเอานะ
สวยบอยช่วยเราที ช่วยเราทีบอย
เฮ้ยไอ้ซัพพอร์ตมาไอ้ซัพพอร์ตมา
air support มาแล้วเย้ โอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ย ชิบหาย
กูยิง กูยิง
ชิบหายชิบหาย air support air support ยิงเรา
ขึ้นมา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 ด่วน ด่วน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 
air support ยิงเราไม่นะ
ด่วนด่วนด่วน
ไม่นะ โอเคโอเคขึ้นโก้โก้ขึ้นแล้วโก้
ขึ้นมาเร็วด่วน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 โก้
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
ขึ้นมา ขึ้นมาเร็วโก้ขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยเจ้ยเราไปไม่ถึงตำแหน่งเราไปไม่ถึงตำแหน่งเคลื่อนย้ายพลเรือนด่วนเคลื่อนย้ายตำแหน่งด่วนไอ้เหี้ยไปไม่ถึงไปไม่ถึง
เอ้า ตัวเองมาเต็มเลย
โอ้ตึงไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ย เรากำลังจะไปเอารถถังใหม่เราจะไปเอารถถังใหม่เอ้ยเอ้ย
ตรงนั้นมันต้องโทรประกันแบบ
เอ้ย
<laughs> โทรประกันแบบ
เอ้ยพี่
ว่างๆไปเอาเลเซอร์มาขี่เล่นเนอะ
เราขโมยรถถังแถวนี้ได้ไหม
เดี๋ยวกูโทรหาเพกาซัสก่อนนี้
จะไป
ถังรถถังรถถัง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยรถถังกูจะเอาคันนี้โอ้ยพี่ชายมันหนีบมันเอ้ยกูได้มึงแล้ว
เฮ้ย
มึงออกมามึงออกมาเลยเอ้
ได้เหรอ เออสวยสวยสวย
ย ได้แล้วพี่ขึ้นไหมครับขึ้นไหมครับขึ้นไหม
เอาเลยเอาเลย
เอ้ยโก้ขึ้นเปล่าขึ้นเปล่า
เอาเลยเอาเลยเอาเลย อ่า
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นกูลงด้านล่างเว้ย
ไอ้เหี้ยกูต้องถังยิงตายไอ้สัตว์เอ้ย
จะไป เอ้าเชี่ยวอยกูยิงมึงเหรอ
ไม่รู้ใครรู้ยิงกูตาย
ใช่โทษทีโทษทีเมื่อกี้มันเป็นข้อผิดพลาด
อ่าโก้โก้ขึ้นมาโก้โก้โก้ขึ้นมาโก้
โอ้ปัญหากูเยอะเลยเฮ้ย
เชี่ยเต็มอ่ะ
มา
เอ้ย
ผมลามา
เอ้ยเอ้ยคุมกันผมดีคุมกันผมดีผมต้องเปลี่ยนรถถังบอยบอยบอย
ยิงได้ป่ะยิงได้ป่ะ
เอา
คุณยิงผมคุณยิง
ยิงอยู่ยิงอยู่
เอา
ผมชิบหายแล้ว
เอาที่กูโทษ
ชิบหายไม่เป็นไรบอยชิบหายแล้วเอสไตตัดทีมเอสไตตัดทีมชิบหายแล้ว
รถถัง เอ้า
ที่กูขอโทษ
มาขึ้นมาขึ้นมามาขับขับมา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 
เชียร์ละเชียร์ละเชียร์ละ ได้หมดครับพี่พี่ขับก็ได้ครับ
เออ
สวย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 บอยสวยงามสวยงาม ขึ้นแล้ว
โอเค
ตอนนี้ผมขึ้นเครื่องแล้ว
โอเคโอเค
พื้นดินปลอดภัยพื้นดินปลอดภัย
เดี๋ยวนะผมอันนี้ผมถามกันแล้วเราจะทำ5 ดาวไปทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ยเครื่องพังนี่แต่เอ้ยใครยิงเครื่องกูวะ
อุ้ยเชี่ยเครื่องโคตรใหญ่อ่ะโก้ เครื่องแม่งอย่างใหญ่เอ้ยอีโก้แม่งสุดยอดว่ะคุมปืนอยู่ในห้องนี้มาโก้กูเล่นด้วย
เออ
เออเอ้ยฮัลโหลเอ้ยฮัลโหลฮัลโหลเอ้ยใคร
กูเล่นด้วย ว่า
ได้คุมผมหน่อยเดี๋ยวผมจะไปขโมยไอ้เครื่องบินมันคุมหน่อยคุมหน่อย
ได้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาที่กูตาย
เฮ้ยบอยไม่
กูโดน
มาคุมกันบอยบอยอยู่ไหนอะหาบอยไม่เจออะ
ไม่ก็ตายมันดาวมันลดไม่ใช่เหรอ
อ่า พี่แต่ถ้าจับไอ้ด้านเครื่องบินผม ดาวทีนะ
อ๋อก็
โอเคคุมหน่อยคุมหน่อยตอนนี้ผมกำลังนำเครื่องขึ้นคุมหน่อยคุมหน่อย
จัดไปบอยเราจะคุ้มกันนายเท่าที่ทำได้เพื่อน
จริง
ไอ้เหี้ยนั่นคือตอนนี้จอกูสั่นหมดเลยอะไรวะเนี่ย
ใครมันยิงรัวจังวะ
เล่น
<laughs> เฮียกู
อันนี้คุมปืนทุกสองคนป่ะหรือว่า
ใช่พี่ผมคุมปืนทั้งสอง
ใช่ครับผมไปสองคนแล้ว
อ๋อ
คนเลย
ใครคุม ปืนอันไหนอ่ะ
ผมคุมอันล่างครับพี่แบบอันฝั่งซ้ายอะครับ
อ่าล่างหน้าป่ะ
เฮ้ย ฮัลโหล
ใช่ครับ
ตอนนี้ผมเอาเครื่องขึ้นแล้ว
นะ
อ๋อล่างหน้ากับท้ายโอเค
ฮัลโหล
สวยบอยบอยเอาเครื่องขึ้นได้แล้วพี่เราพร้อมก่อเกียร์ไว้กันต่อ
อ่า
จู่โจมจู่โจม
เราทำแบบนี้ไม่ทำไมวะ
เฮ้ยโก้
<laughs> นั่นดิ
ความสนุกมันล้วนความสนุกมันล้วนโก้
มันล้วน
วันล้วน
ความมันล้วน
เฮ้ยฮัลโหลเฮ้ยใครเออมีใครอาทิตย์ได้ป่ะเดี๋ยวผมจะทำอะไร
ว่า
จริงๆให้ดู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 
เฮ้ยอัดอยู่อัดอยู่อัดอยู่บอยอัดอยู่อัดอยู่
ๆอะไรวะ
ไหนวะไหนวะ
ดูดูดู
ไอ้บอยอยู่ไหนวะไม่เห็นบอยอ่ะ
ดูดู แป๊บแป๊บเดี๋ยวกู
ๆอ่าสลับกล้องสลับป้อมปืนนะ
อ๋อนี่ไงเจอเจอ
อ่า เดี๋ยวกูขอตีเครื่องแป๊บนึงเดี๋ยวกูจะทำการเฮ้ยไอ้เหี้ยเครื่อง
ได้ได้ได้ เฮ้ยเฮ้ยไอ้บอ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 ย
ว่าแปลกๆก็ว่าแปลกๆก็ว่าแปลก
เกือบเกือบ
ไอ้เชี่ยกูมันขับแปลกๆนะกูมันขับแปลกๆนะแบบนี้ไม่น่าใช่ละ
เกือบเกือบ
เฮ้ยเฮ้ย
ดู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 
ไหนวะไหนวะไหนวะ เย็ดไอ้เชี่ยขับประกบข้างไงวะ
เออ
เยโด
ๆอ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเขาทำอะไรวะเขาทำอะไรวะ
ดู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 
บอยชมบอยชมจะทำอะไร เอ้ยไอ้เชี่ยแม่งมุมมองมันแบบมันต้องสับกล้องไปเรื่อยอ่ะดูยากมากอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอตีเครื่องแป๊บนึง
ได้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 
พี่ครับ
อ่า
เฮ้ยแต่กูรู้สึกว่าเครื่องนี้ไม่ขับง่ายกว่าไฮด้าว่ะ
จริงเหรอ
ใช่มันคล่องกว่าไฮด้ามันลำใหญ่กว่า
เออ ใช่พี่
อ๋อ
ดูดูนะเดี๋ยวขออนุญาตลอดใต้ท้อง ลอดใต้ท้องนะฮะเดี๋ยวจะสู้อะไรให้ดู
ไหนไหนไหน
ดีที่นี่ไง
เย็ดโด กัปตันมืออาชีพว่ะเฮ้ย มาครับเราจะมาดูว่ากัปตันมืออาชีพจะบกลูกปืนได้ไหม
เดี๋
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
ยวเดี๋ยวกูใช้กระสุนเดี๋ยวกูใช้หากระสุนกราดยิงแม่งดีกว่าเฮีย
จัดไปเพื่อน
ไอ้อะ
ใช่เราจะ 5 ดาว
กูคือ
เออ
นะ
ปั๊บ
เฮียอะไรวะ
แม่ง
จะ5 ดาวะจะ5 ดาวะอ้าว ใช่มันโอ้เอาไอ้บอย
เฮียเอ้ย
เอากับทางกูแตก
เยี่ยมเลยกัปตันไปเวล
แอร์ไฟแตกแล้ว
เอสไตแตกอีกแล้ว
ชอบหม่งดินนะเราอ่ะ
เอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อกี้ใครรู้ไปทักมาไอ้เฮีย
เฮ้ยผมไม่
จบละ จบละแอสไตกู
นึกว่าอยู่
เฮ้ย
อ่า เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวผมโทรหาพีกษัตริย์ดีกว่าไอ้เฮีย
จัดไปจัดไป
เฮ้ยแต่เครื่องบินมันไม่เกิดแล้วว่ะ
บอยช่วยด้วย
อ่า
มาถูกเล่น
ได้
เยฮูทำไม
เอ้ยเครื่องบินยิงชิบหาย
ยิงพูแล้วมันจะรอจรวดไงโก้
ไอ้ ป้อมยิงหน่อยเครื่องบินตามหลังมา
ได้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 อยู่ได้ได้ได้เฮ้ย
ยิงครับพี่ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่
ใครยิงพูเรื่อยๆอยู่
mayday ครับ mayday mayday
ไม่ได้
ได้ได้ได้เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้มาถูกจอมาถูกจอบอยช่วยด้วย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเห็นแล้วเฮ้ยแตกแตกแตกตาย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 
เอาเลยบอยเอาเลย
ไอ้วะ อันนี้ก็ดึงไอ้เหี้ย
เอ้ยเชี่ยเชี่ยรุนระทึกรุนระทึก
เฮ้ย เฮ้ยกูหาพี่ชายไม่เจอแบบ
เฮ้ย
ชิบหายบอยเราโดนล็อกเราโดนล็อกบอย
เอ้า เฮ้ยตายตายเฮ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สวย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 
ได้แล้ว
ยิงมันให้ได้โก้ยิงมันให้ได้
เฮ้ยมันยิงมาแล้วเนี่ย
เครื่องบินไอ้บอยมาวะเนี่ย
ไม่อันบอยของเราบอยมาโดนล็อกอีกแล้ว ใครยิงพูเรื่อยเลยใครยิงพูเรื่อย
เออแตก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 
สวย
รอมันล็อกเป้าก่อนค่อยยิงกูเออ
โอเคครับพี่
เออหม่องดิน
แม่งเหี้ยเอ้ยทำไมเลเซอร์มันไม่ล็อกเป้าวะไอ้เหี้ยกูโคตรงงเลย
มันจะมี2โหมดไหมบอยเมื่อกี้ลองกดเล่นน่ะเอ้ยพี่ชิบหายเครื่องบินใบพัดเราไม่ทำงานอันนึง
ไป
เฮ้ย
เชื่อ
ไปแล้ว
ว่า ชิบหายละเตรียมตัวสมัครเครื่องเตรียมตัวสมัครเครื่อง
ใช่เหรอ
ก็ใบพัดไม่ทำงาน
ไม่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหมครับพี่
เออเออ
เชื่อขับโคตร hardcore อ่ะใบพัดไม่ทำงานข้างหนึ่งโก้ ชิบหายละ
แตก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 
สวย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 เฮ้ยไอ้โก้ไอ้โก้มึงยิง
ไอ้เหี้ยไอ้ ไอ้กู
เอ้า
ไอ้โก้มึงยิงทำไม
ไอ้บอยเหรอ
ไอ้บอย ไอ้บอย
เฮ้ยผู้
เอ้าเฮ้ยผมตกผมกดผิดผมไปกดตัว F ไอ้เหี้ยไม่ได้
เฮ้ย ขอโทษขอโทษ
เฮ้ย
ยิงมูเลย
ไป
ไอ้เหี้ยโก้โคตรเหี้ยจะฆ่ากู
ไอ้โก้ไปยิงไอ้บอยทำไม จบแล้ว
ไม่กูไม่รู้
โอ้ โอ้ไป
เอ้า เอ้าเดี๋ยวดึงร่ม
พังอะ
เอาตายไปเลย
แล้วทำไมกูตายวะ
เอาไป
ดึงร่ม
ตายไปเลย